เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ New Nissan Almera ในโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ Minor Change ในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทาง Nissan ทำการบ้านมาดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าทั้งฟีเจอร์แล้วก็ออปชันใหม่ๆเนี่ยเรียกได้ว่าทางคู่แข่งโดยตรงของเขาอย่าง Toyota Yaris Ativ ครับต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างแหละครับคุณผู้ชมคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะพาไปดูข้อแตกต่างระหว่าง Nissan Almera ทั้ง สี่ เกรดนั่นเองครับคุณผู้ชมเปิดราคามาแล้วแต่ละเกรดเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวครับ อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก่อนเลยก็คือด้านงานดีไซน์เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนใหม่ในโฉม Minor Change ก็จริงนะครับแต่ว่าทางด้านขุมกำลังครับหรือว่าขุมกำลังเครื่องยนต์ของ Nissan Almera ครับยังเป็นตัวเดิมแล้วก็บล็อกเดียวกันกับโฉมที่แล้วนั่นเองครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเครื่องยนต์หรือขุมกำลังแต่อย่างใดครับ มาครับคุณผู้ชมเรามาดูกันที่เกรดแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ Nissan Almera ในเกรด E ครับคุณผู้ชมมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับต้องบอกว่ารุ่นเริ่มต้นนี้ครับถ้าหากคุณผู้ชมไม่ได้คิดมากนะไม่ได้ต้องการฟีเจอร์หรือว่าออปชันที่เสริมสร้างความสะดวกสบายหรือว่าช่วยในการขับขี่มากมายนักรุ่นนี้ครับอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะว่าทางด้านเครื่องยนต์ครับหรือไม่แม้แต่จะเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยที่มีในทุกรุ่นย่อยของ Nissan Almera แล้วรุ่น อี ซี วี ที ครับหรือว่ารุ่นเริ่มต้นของเขาครับต้องบอกว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานครับไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจ Smart Keyless Entry หรือว่าที่เขาเรียกว่า Intelligent Key นั่นแหละครับคุณผู้ชมและในเกรดเริ่มต้นนี้ครับจะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start Button ด้วยนะครับก็คือเป็นปุ่มกดเนาะนอกเหนือจากนั้นครับในทุกเกรดย่อยของ Nissan Almera ครับก็จะมีระบบเบรกป้องกันการล็อกล้อ เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ด้วยครับนอกเหนือจากนั้นอีกครับยังมีระบบควบคุมความเสถียรภาพในการทรงตัว วี ดี ซี รวมถึงระบบช่วยในการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันครับและระบบความปลอดภัยที่มีในทุกเกรดของ Nissan Almera ใหม่นี้ครับนั่นก็คือถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งก็คือคู่หน้าด้านหลังและก็ทางด้านม่านนิรภัยนั่นเองครับต้องบอกว่าถ้าคุณไม่ได้ถามหาออปชันอะไรมากมายครับเกรดเริ่มต้นนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเลือกซื้อ Nissan Almera นั่นเองครับ ต่อมาครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเกรด อี แอล ซี วี ที ครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเพิ่มจากรุ่นที่แล้วมา สี่หมื่น บาทนั่นเองครับแต่ สี่หมื่น บาทนี้ครับคุณจะได้อะไรเพิ่มเติมครับนั่นก็คือได้ล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถวัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารครับก็จะเป็นสีดำเงาแบบ piano black นะฮะมันจะออก glossy นิดนึงนะครับก็คือเงาวิบวับเลยฮะคุณผู้ชมแผงประตูด้านข้างครับหุ้มด้วยหนังและในเกรด อี แอล นี้ครับก็จะมีที่วางแขนและก็กล่องเก็บบริเวณด้านหน้าของเบาะคู่หน้านั่นเองครับเป็นกล่องเก็บของเล็กๆนั่นเองฮะสามารถใส่อะไรไปนิดๆหน่อยๆได้ นอกเหนือจากนั้นครับในเกรด อี แอล ครับจะมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือที่เขาเรียกว่า Cruise Control นั่นเองครับคุณผู้ชม แต่ว่า Cruise Control ในตัวนี้ครับมันไม่ได้ Stop and Go นะฮะคุณผู้ชมก็คือควบคุมความเร็วได้ครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับจุดหยุดนิ่งอะไรทำนองนั้นครับและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกครับนั่นก็คือระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนั่นเองครับและก็ยังมีครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับในเกรด อี แอล นี้ครับ สี่หมื่น บาทที่คุณเพิ่มเข้าไปเนี่ยจะได้ระบบช่วยเตือนก่อนชนด้านหน้าด้วยนะครับรวมถึงทั้งระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับทั้งบุคคลและก็ยานยนต์นั่นเองครับ สี่หมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมก็มองว่าค่อนข้างคุ้มค่าเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าการตกแต่งภายในเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนไปพอสมควรครับพูดภาษาชาวบ้านก็คือในรุ่น อี แอล นี้ครับมันดูสวยกว่าเกรดเริ่มต้นนั่นเองครับ ต่อมาครับต้องบอกว่าเกรดนี้ฮะมันเป็นเกรดที่ผมคาดว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มนะแล้วก็คุ้มที่สุดในสายตาผมนะครับนั่นก็คือรุ่นรองท็อปหรือว่าเกรดรองท็อปครับรุ่น V ซี วี ที ในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จากรุ่นที่แล้วครับถ้าเราซื้อรุ่น V จะเพิ่มเงินทั้งหมดก็คือ เจ็ดหมื่น บาทครับแต่ เจ็ดหมื่น บาทที่คุณได้มาเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าสุดๆครับ เจ็ดหมื่น บาทในรุ่น V ที่เพิ่มขึ้นมาครับจะมีไฟหรี่ด้านหน้าแบบ แอล อี ดี Signature Light คุณผู้ชม ถ้าเรียกภาษานิสสันนะฮะ ก็เขาอาจจะเรียกว่า Daytime Running Light อะไรทำนองนั้นครับ ไฟหรี่ที่เป็นเส้นๆ แอล อี ดี นั่นแหละครับคุณผู้ชม และไฟหรี่ดวงนี้ครับสามารถทำให้มันติดตลอดเวลาได้นะครับ แต่ถ้ารถพื้นฐานที่มาจากโรงงานโดยตรงเนี่ย ไอ้ไฟ Daytime Running Light นี้ครับคุณผู้ชม หรือว่าไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าเนี่ย มันจะติดเฉพาะตอนเราเปิดไฟหรี่ถูกไหม แต่เราแจ้งทางศูนย์ได้นะครับ ให้ทางศูนย์เซตให้ให้มันสามารถเปิดติดตลอดเวลาเพื่อความสวยงามก็ได้เหมือนกันครับ นอกเหนือจากนั้นครับในรุ่นรองท็อปนี้ครับคุณผู้ชมจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยบุนุ่มด้วยหนังสีน้ำเงิน แล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายด้วยนะครับเป็นหนังนั่นแหละฮะแต่ก็ไม่ใช่หนังแท้นะครับแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายนอกเหนือจากนั้นครับในเกรดรองท็อปนี้ฮะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินเหมือนกันครับหัวเกียร์ก็หุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินในด้านของหน้าจอครับชุดมาตรวัดครับจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีที่มันเป็น ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วครับและสวิตช์ควบคุมหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ ดี บนพวงมาลัยด้วยแล้วก็จะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของนิสสันอัลเมร่าใหม่เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจรีโมท Remote Engine Start ครับถ้าเกรดที่ต่ำกว่านี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นเกรด E หรือ อี แอล เนี่ยจะไม่มีระบบนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น V หรือว่ารุ่นท็อปไปเนี่ยจะสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทได้เวลาเอารถตากแดดร้อนๆนี้ฮะใกล้จะถึงเวลาจะกลับขึ้นรถแล้วเราสตาร์ทรถทิ้งไว้ครับคุณผู้ชมทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสามารถเปิดเครื่องปรับอากาศได้เข้าไปก็เย็นฉ่ำทันทีครับ นอกเหนือจากนั้นครับเกรดรองท็อปนี้ครับยังมีกระจกมองหลังแบบไร้ขอบรวมถึงแผงด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะบุด้วยหนังหุ้มด้วยหนังด้วยครับมือเปิดประตูรถภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมครับและในเรื่องของหน้าจอตัวรถครับจะมาพร้อมกับระบบทัชสกรีน แปด นิ้วครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าจอตัวเดียวกับของรุ่นที่แล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ มันก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะครับที่ผมบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยหรือว่าเกรดนี้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มเนาะเพราะว่าในเกรด V หรือว่ารุ่นรองท็อปนี้ครับคุณผู้ชมจะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Nissan Connect Service Application นั่นเองครับพูดภาษาชาวบ้านอีกเหมือนกันครับมันจะเป็นระบบที่สามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือได้อะไรทำนองนั้นฮะคุณผู้ชมเราสามารถสั่งการสตาร์ทรถได้จากระยะไกลครับเปิดเสียงแตรได้สั่งล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือถือของเรานั่นเองครับรวมถึงระบบเชื่อมต่อนี้ครับก็จะมีฟังก์ชัน Car Finder ด้วยนะครับจอดรถในลานจอดรถหารถไม่เจอเนี่ยจะระบุตำแหน่งได้รถเราไปที่ไหนขับไปไหนมาบ้างเนี่ยคุณแม่บ้านที่บ้านที่เชื่อมแอปกับตัวรถไว้เนี่ยสามารถรู้ได้ทันทีนะฮะว่าคุณพ่อบ้านไปจ่ายตลาดที่ไหนนอกเหนือจากที่สั่งไว้หรือเปล่าและนอกเหนือจากนั้นครับเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับแล้วก็นิสสันกล้าให้มานั่นก็คือฟังก์ชัน เอส โอ เอส นั่นเองครับฟังก์ชัน เอส โอ เอส นี้ครับคุณผู้ชมผมต้องขออธิบายนิดนึงมันเป็นปุ่มที่อยู่ใกล้ๆกับไฟอ่านแผนที่นั่นแหละครับคุณผู้ชมถามว่าฟังก์ชัน เอส โอ เอส เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงถ้าเกิดว่าคุณขับรถคันนี้อยู่ครับแล้วคุณเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับร่างกายของคุณในด้านสุขภาพของคุณไม่ว่าจะเป็น Heart Attack หรืออะไรก็แล้วแต่ครับคุณสามารถกดปุ่มขอความช่วยเหลือได้เลยครับทางนิสสันจะมี call center โทรกลับมาหาคุณทันทีนั่นเองครับพร้อมถามว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างอะไรทำนองนั้นฮะเรียกได้ว่าทางนิสสันเขาใส่ใจลูกค้าของเขาในทุกเส้นถนนที่ขับขี่เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นอีกนะครับระบบฟังก์ชัน เอส โอ เอส นี้ครับคุณผู้ชมถ้าหากว่ารถมีการชนนะฮะแล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยเกิดทำงานขึ้นมาทางนิสสันครับก็จะมี call center โทรกลับมาหาคุณในรถทันทีครับว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมและถ้าไม่มีเสียงตอบรับทาง call center เนี่ยก็จะแจ้งกู้ภัยหรือไม่ก็แจ้งตำรวจอะไรก็ว่ากันไปครับให้เข้าไปหาคุณในทันทีต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยโอ้โหดีมากๆจริงๆนะฮะผมนี่อย่างชอบเลยและมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะที่ผมบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมันคุ้มจริงๆครับหน้าจอหรือว่าระบบ Infotainment ของเขานะครับจะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับและลำโพงในตัวรถครับก็จะเป็นลำโพงหกตำแหน่งนั่นเองครับและนอกเหนือจากนั้นไปอีกครับในรุ่นรองท็อปหรือว่าเกรดรองท็อปนี้ครับที่ชาร์จโทรศัพท์ครับจะเป็นแบบที่ชาร์จไร้สายแบบ Wireless Charger ด้วยนะครับคุณผู้ชมและยังไม่หมดด้วยนะครับคุณผู้ชม นิสสันอัลเมร่าในรุ่น V หรือว่าเกรดรองท็อปเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา Around View Monitor นั่นเองครับและ Around View Monitor นี้ครับคุณผู้ชมก็จะทำงานควบคู่กับระบบตรวจจับวัตถุและก็บุคคลรอบคันรถด้วยนะครับคือกล้องมองรอบคันครับคุณผู้ชมเวลากล้องมันทำงานเนี่ยกล้องมันก็จะแบบมีฟังก์ชันที่มันกระพริบเนาะบอกว่าข้างๆรถคุณเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าสงสัยอะไรทำนองนั้นครับให้คุณสังเกตหรือว่าลงไปดูก่อนหรือว่ามองได้รอบรถโดยที่ตัวผู้ขับเนี่ยไม่ต้องลงจากรถนั่นเองครับ มาถึงรุ่นท็อปครับ นั่นก็คือ นิสสันอัลเมร่า ในเกรด วี แอล ครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่มจากรุ่น V มา สี่หมื่น บาทครับ สิ่งที่คุณได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย นั่นก็คือไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี และ สี่หมื่น บาทนี้ครับ ได้เบาะหนังด้วยนะฮะ เป็นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำแบบโคเล่โมดูเร่ฮะ คุณผู้ชมต้องบอกว่า โอ้โห สี่หมื่น บาทนี่มันคุ้มจริงๆนะฮะ แผงประตูด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้า เป็นหนังหมดครับคุณผู้ชม แล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายด้วยนะครับ ระบบช่วยในการขับขี่ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาในราคา สี่หมื่น บาทเหมือนกันนะครับ คือถ้าคุณซื้อรุ่นท็อปครับ เพิ่ม สี่หมื่น บาทเนี่ย คุณจะได้ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Warning ฮะ ได้ระบบเตือนเมื่อมีรถขับผ่านขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ ครับ ได้ระบบเตือนแรงดันลมยาง พี ที เอ็ม เอส ครับ แล้วก็มีระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติด้วยครับ รวมถึงยังมีระบบเตือนรถออกนอกเลนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเกรดท็อปของ นิสสันอัลเมร่า ใหม่นี้ครับ ราคาจะเทียบเท่ากับเกรดท็อปของ Toyota Yaris Ativ เลยนะครับ ก็คือราคาเดียวกันเลยฮะ หกเก้าเก้าแสน คุณผู้ชม ทีนี้ครับอาจจะต้องชั่งใจดูนะฮะว่าคุณผู้ชมชอบรุ่นไหน ชอบ Toyota หรือชอบ Nissan แต่ละรุ่นเนี่ยมีข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การใช้งานของเราอาจจะไม่เท่ากัน ความจำเป็นในการใช้รุ่นท็อปของเราก็อาจจะไม่เท่ากันเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอหน้าฮะคุณผู้ชมทาง Autolism ของเราจะเทียบให้ดูหมัดต่อหมัดเลยครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ กับเจ้า New Nissan Almera ใหม่นี้ ว่าแต่ละรุ่นแต่ละเกรดมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง เพื่อให้คุณได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ